สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปวันนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานของบุคคลที่อยู่รอบๆตัวคุณว่า ผู้คนเขาอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างและเขาเคยพูดถึงคุณเรื่องอะไรส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Sagittarius ราศีดวงชะตาธาตุไฟ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟเจมินายราศีมิถุนธาตุลม Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Mercury คนเกิดวันพุธธาตุน้ำนะคะ Aries ราศีเมษธาตุไฟแล้วก็ Capricorn ราศีมังกรธาตุดินตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี19 24 9 15 1 5 3 แล้วก็10ไม่มีลัคนาไม่มีราศีไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพลังงานของบุคคลที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะทั้งสนิทด้วยแล้วก็ไม่สนิทนะแต่เขารู้จักกับเราเขาพูดคุยทักทายเรา เรามาดูซิว่าสิ่งที่ทำให้ผู้คนเขาสนใจ อยากรู้อยากเห็นความเป็นอยู่ความเป็นไปชีวิตของคุณเนี่ย มีสิ่งใดในตัวของคุณที่มันโดดเด่นนะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณด้วยไพ่แสงสุข พลังงานของคุณตัวของคุณนะคะอาจจะเป็นพฤติกรรมอาจจะเป็นนะคะลักษณะนิสัยใจคอหรือว่า ทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆก็ได้นะคะในสิ่งที่เขามองเห็นด้วยตานะคะ สิ่งที่คุณทำ ซึ่งทำให้ผู้คนเขาสนใจนะคะ คือเขามีในเรื่องของการที่เห็นว่าคุณเนี่ย เป็นคนรักความยุติธรรมรักความถูกต้อง นะคะเป็นกลุ่มราศีตุลก็ได้นะคะเป็นคนที่ ทำอะไรที่มันชัดเจนถูกต้องนะตามกฎระเบียบตรงไปตรงมานะคะเป็นคนที่แสดงออกคือ เรียกว่าต้องมีคุณธรรมประจำใจอะนะคะก็เลยทำให้ ผู้คนอยากจะรู้นะคะแล้วก็อยากจะ เห็นว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนแบบนี้ใช่หรือเปล่านะคะเป็นคนรักความถูกต้องนะทำอะไรก็คือแบบชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ และก็ผู้คนเขาก็สงสัยนะคะโดยเฉพาะพลังงานของคนที่แบบอยากจะง้อขอคืนดีคุณอะไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนนะคะหรือว่าเพื่อน ซึ่งเขานะคะอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนะคะก็เลยเหมือนกับสนใจชีวิตของคุณ และผู้คนนะคะที่ ตัวของคุณอาจจะเหมือนถูกทำอะไรที่มันลับหลังอะนะคะ เขานินทาคุณ นะคะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย คนรักของคุณ อาจจะไปมีรักซ้อนนะไป คบไปคุยไปกิ๊กกับคนอื่น แล้วเขาก็ซุบซิบนินทาเรื่องของคุณว่าคุณเนี่ยช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยอารมณ์เนี้ยนะคะ และพลังงานของคุณคุณอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข นะคะอย่างมีความอบอุ่นแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ บางคนบางท่าน อาจจะเป็นนะคะวัยแบบวัยปล่อยวางนะคะวัยเกษียณวัยเหงาเหงานะคะอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะแต่ก็มีความสุขได้ และตัวของคุณ นะซึ่ง น่าที่จะอยู่กับปัญหา อยู่กับความทุกข์ได้อย่างมีความสุขอะนะคือเป็นคนที่รู้จักปล่อยวางเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีในเรื่องของเรื่องราวสถานการณ์ความทุกข์อกทุกข์ใจไม่สบายใจแต่ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ นะคะแล้วก็ตัวของคุณก็มีในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญนะคะชอบเข้าวัดปฏิบัติฟังธรรมก็ได้ และตัวของคุณก็น่าจะเคยอกหักผิดหวังเสียใจในเรื่องของความสัมพันธ์มานะคะถูกมือที่สามแย่งชิงคนรักไปก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าชีวิตรักนะคะโดดเดี่ยวนะเลือกที่จะเป็นโสดหรือว่าเลือกที่จะไม่มีความรักและตัวของคุณก็น่าจะมีความ เคยเดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เลยเป็นคนที่เหมือนกับว่ามุ่งมั่น ที่จะนะขยันทำมาหากินนะคะ เหมือนเคยเดือดร้อนเคยมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการเงินและตอนนี้ก็เลยเหมือนหมกมุ่นกับการทำมาหากินนะคะแล้วก็ตัวของคุณ จากการที่เคยถูกทำร้ายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มา ตอนนี้นะจิตใจเข้มแข็งมากๆไม่มีปัญหาอะไรนะที่มาทำให้ตัวของคุณเนี่ย ทุกอกทุกใจนะหัวใจเสริมใยเหล็กแล้วนะไม่สามารถถูกทำลายได้อีกนะคะ เข้มแข็งนะคะในสิ่งที่ผู้คนมองเห็นนี่คือพลังงานของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผู้คนเขาสงสัยนะเกี่ยวกับเรื่องของคุณเนี่ยเป็นเรื่องอะไรตอนนี้ เวลานี้นะคะผู้คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างคนที่เขารู้จักกับคุณนะคะทั้งสนิทแล้วก็ไม่สนิทนะคะ เขาสงสัยเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณและเขา พูดถึงคุณว่ายังไงนะคะ มีสองคำถาม เขาสงสัยเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ และพูดถึงคุณว่ายังไง ความสงสัยข้อที่1 Ace of Cups นะคะ เป็นการเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เกี่ยวกับธุรกิจการงานนะคะ สิ่งที่คุณไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยนะคะ เขามีความสงสัยว่า ตัวของคุณเป็นคนที่เหมือนกับชอบทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยง ชอบทำอะไรที่มันตามใจตัวเองนะ อย่างเช่นนะออกงานเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือว่า ไป ทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าจบความสัมพันธ์ใดๆมา แล้วเขาก็มีความสงสัยว่า สิ่งที่คุณคิดจะทำ นะคะ ตัวของคุณเนี่ยมีความวิตกกังวลใจ ไหมกับสิ่งที่เลือกทำนะหลังจากที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว หลังจากที่ไปเริ่มต้นใหม่แล้วไอ้ช่วงที่ทำอยู่เนี่ย นะคะ หรือว่าก่อนที่จะไปทำเนี่ยนะ แล้วคุณเจอวิบากกรรม เจอสถานการณ์เหตุการณ์ บางสิ่งบางอย่างคุณมีความกลัวไหม ว่าถ้าเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไป หรือว่าจบความสัมพันธ์ไป นะคะ มันมีสองกรณีคือจบความสัมพันธ์ไปนะคะไปเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปนะคะ ไปทำงานสถานที่แห่งใหม่ คุณเคยมีความวิตกกังวลใจไหมว่า การที่คุณไปเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันจะมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นเหมือนเดิมที่คุณเคยเจอ อันนี้คือสิ่งที่เขาสงสัย แล้วเขาก็มองว่ามันคงจะเป็นวิบากกรรมของคุณนั่นแหละ ที่ทำให้ตัวของคุณต้องเหมือนกับว่าเจอสถานการณ์นะคะ ทุกอกทุกใจ นะคะ ความรักไม่สมหวังนะ การงานมีเจ้ากรรมนายเวร ก็เลยต้องเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน แล้วนะคะ คุณกลัวบ้างไหมว่าสถานที่อื่นมันก็อาจจะเป็นแบบเนี้ย หรือว่าคนใหม่ๆนะที่เข้ามาในชีวิตของคุณเป็นความรักใหม่เนี่ย ก็อาจจะเป็นคนนิสัย นะเสียเหมือนเดิมก็ได้ นี่คือสิ่งที่เขาสงสัย และเขาพูดถึงคุณว่ายังไง เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ตัดสินใจ เอง นะคะ เป็นคนที่ชั่งน้ำหนักก่อนตัดสินใจอ่ะ ก่อนที่จะเลือก ก่อนที่จะไปทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ย คือคุณเลือกแล้ว นะ คุณชั่งน้ำหนักแล้ว แล้วคุณก็ไตร่ตรองทบทวนอย่างละเอียดแล้วคุณหาข้อมูลดีแล้วแหละ นะ แล้วคุณก็เลือกทำในสิ่งที่คุณคิดว่า เฮ้ย มันดีสำหรับคุณ แล้วก็ทำไปแล้วมันต้องได้รับชัยชนะ หรือว่าความสำเร็จ และเขาก็มองว่าตัวของคุณก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย มันก็ต้องเป็นสิ่งที่คิดว่าดีนะคะ มีคนพูดบอกว่าก่อนที่คุณคิดจะทำอะไรตัดสินใจทำอะไรเนี่ยก็คือต้องรู้แหละว่าคำตอบมันต้องเป็นยังไงและมันก็ต้องยอมรับ แล้วก็คงจะเป็นการที่แบบว่าเลือกดีแล้วถ้าเปรียบเทียบนะกับสิ่งเดิมๆนะที่เจออยู่ความรักที่ยอดแย่อยู่นะคะไปเจอคนใหม่จะดีกว่าหรือว่าสถานที่ทำงานที่มันแบบดูมีเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าสังคมนะที่ toxic เนี่ยนะคุณไปเริ่มต้นทำสิ่งนั้นมันน่าจะดีกว่านะคะก็มีคนพูดบอกว่า เขาคงจะเลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของเขาไม่มีใครเลือกอะไรที่มันไม่ดีกับตัวเองนะคะนี่คือสิ่งที่ผู้คนพูดนะคะเกี่ยวกับคุณ และเรื่องที่สองนะคะ ผู้คนเขาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เขาบอกว่าคุณ เป็นคนที่ เหมือนกับว่าเจออะไรที่มันหนักๆอะนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การงาน นะคะงานมันก็หนักอยู่แล้ว แถมยังไปเจอเพื่อนแล้วก็เจอสังคมที่หนักๆ toxic อีกนะคะ แต่คุณก็ยังเหมือนกับว่าอดทนแล้วก็ยอมรับนะคะแล้วก็เหมือนกับจนในที่สุดเนี่ยคือมันอาจจะทนไม่ไหวจริงๆ นะคะเพื่อนหรือว่าสังคมหรือว่างานที่มันหนักที่มันแย่มันรู้สึกว่าคือมันเหนื่อยมันท้อมันทำไปมันก็ไม่มีความสุขไม่มีความเจริญ ไม่รวยสักทีอะไรเงี้ยนะคะเขาก็เลยมีความสงสัยว่า อาชีพการงานนะที่คุณทำร่วมกับเพื่อนกับสังคม เนี่ยนะมันหนักเท่ากับ เหมือนงานก็หนักแล้วก็มาเจอพฤติกรรมคำพูดหรือว่าการกระทำของเพื่อนหรือว่าสังคมที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุขเนี่ยนะคะแล้วงานที่คุณไปเลือก งานที่คุณทำเนี่ยมันทำให้ตัวของคุณมีความสุขใช่ไหม มันคงจะไม่เหมือนเดิมใช่ไหมอารมณ์เนี้ยนะคะแล้วเขาก็พูดถึงคุณว่า คุณน่าที่จะเป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่าเข้าใจอะนะคะเข้าใจสถานการณ์เข้าใจปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะคือมีการแก้ไขแล้วแหละมีการปรับปรุงมีการยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างมีการให้อภัยกับสถานการณ์เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณแล้ว นะเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบจิตใจดี นะคะ แล้วก็เพื่อนๆสังคมก็เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือให้อภัยแล้วก็ไม่ถือโทษไม่โกรธนะคะหรือว่าไม่อยากจะสร้างปัญหาสร้างเรื่องราวกับใครแต่การที่ตัวของคุณเลือกที่จะไป เริ่มต้น เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่เริ่มต้นทำงานสถานที่แห่งใหม่ เพราะคุณอาจจะทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะนี่คือสิ่งที่เขาสงสัยแล้วก็พูดกันนะคะว่าคือแบบมันก็คงจะแบบสุดจะทนอ่ะนะ ถึงทนไม่ไหวก็เลยเหมือนกับว่าไปเริ่มต้นใหม่นะไปทำงานสถานที่แห่งใหม่ และผู้คนเขาสงสัยเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ ถ้าเป็นในเรื่องของครอบครัวความรักความสัมพันธ์ เขาบอกว่าตัวของคุณเนี่ยคือเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะเป็นคนที่เคยแต่งงานเคยมีครอบครัวแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อคนรักเพื่อคนในครอบครัว นะแต่ด้วยความที่เหมือนกับว่า อาจจะรู้สึกว่าการถูกทรยศหักหลัง นะคะจาก คนรักคู่รักซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะคะมันทำให้เหมือนกับจิตใจบอบช้ำอะนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับว่าเลือกที่จะโสดดีกว่านะคะเจออะไรที่มันเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่านะการมีความรัก ของคุณไม่ได้ทำให้ชีวิตรักของคุณมีความสุข คุณก็เลยไปเลือกโฟกัสในเรื่องของธุรกิจการงานมากกว่าแล้วก็นะคะดูแลตัวเองนะทำมาหากินเลี้ยงดูตัวเองไม่จำเป็นต้องมีคู่ครองคนรักนะแล้วเขาก็พูดถึงคุณบอกว่า คุณเป็นที่ปรึกษา นะคะเป็นคนที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินวางแผนการเงินวางแผนอนาคตนะคะเป็นคนหาเงินเก่งเป็นคนทำมาหากินเก่งอะนะคะดูแลตัวเองได้ แล้วใครที่จะเข้ามาจีบมาชอบมารักมาสนใจคุณเนี่ย คือคุณ ค่อนข้างที่จะ เด็ดขาดจริงจังนะคะคือพิจารณาเยอะนะมีข้อตำหนิติ นะคะตำหนิติคนคนนั้นเยอะนะคะกว่าที่จะเลือกใครมาเป็นคู่มาเป็นแฟน ก็เลยน่าที่จะ คิดว่า น่าที่จะโฟกัสในเรื่องของการเงินมากกว่าความรักเพราะว่า ถ้าโฟกัสความรักเนี่ยเดี๋ยวจะเจอคนไม่ดีเหมือนเดิมอีกความสัมพันธ์ไม่ดีเหมือนเดิมอีกคุณก็เลยสนใจที่จะวางแผนในเรื่องของการเงินมากกว่าคิดในเรื่องของความรักนี่คือสิ่งที่เขาพูดถึงคุณกันนะคะและ ผู้คนสงสัยแล้วก็อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ ความสัมพันธ์ นะคะความรักความสัมพันธ์ที่คุณเคยมี นะคะ ซึ่ง ตัวของคุณเนี่ย เป็นคนรักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจแต่คุณกลับไปเจอนะพฤติกรรม คนรักคู่รักที่เหมือนกับว่าหลายใจอะไรเงี้ยนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับ เลือกจบปัญหาเลือกตัดปัญหาโดยการที่ กับคนที่เหมือนกับว่าเป็นคู่รักคนรักของคุณที่แบบ มีรักซ้อนมีคนอื่นนะคะซึ่งตัวของเขาเนี่ยก็เหมือนโปรไฟล์เขาดีเขาสวยเขาหล่อ นะเขามีเสน่ห์แต่คุณ กลับเลือกหันหลังให้กับคนคนนั้นนะไม่สนใจเขา นะก็เลยมีคนสงสัยว่าอุ้ย ความสัมพันธ์ที่เคยคบที่เคยคุยกันเนี่ย ผู้หญิงผู้ชายที่เข้ามาจีบตอนนั้นน่ะโปรไฟล์ดีนี่ ทำไมถึงไม่เลือกเขาล่ะทำไมถึง ไม่อยากจะ มีความสัมพันธ์อะไรกับคนคนนั้นนะคะ แล้วก็มีคนบอกว่าเพราะว่าคุณอาจจะไปรู้ความจริงก็ได้ ว่าคนคนนั้นเป็นคนเจ้าชู้นะมี คนอื่นๆหลายๆความสัมพันธ์แล้วคุณกลายไปเป็นตัวเลือกคุณก็เลยตัดคนนั้นออกจากชีวิต หรือว่าไม่อยากจะมีความรัก กับใครอีกเลยเพราะว่ากลัวในเรื่องของการที่แบบเหมือนไปเจอคนเจ้าชู้แล้วชีวิตรักก็ไม่มีความสุขนะคะก็เลยตัดสินใจที่ เลือกที่จะ ดูแล นะคะ ชีวิตของตัวเองเลือกที่จะอยู่คนเดียวเลือกที่จะโสดนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ผู้คนสงสัยแล้วก็อยากรู้อะไร เกี่ยวกับคุณบ้าง เขาบอกว่า ตัวของคุณเนี่ย เหมือนเขาไม่เคยรับรู้เรื่องราว ปัญหาชีวิตนะคะผ่านโซเชียลของคุณเลย เป็นความทุกข์อะนะคะเป็นความทุกข์ ทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นความทุกข์เกี่ยวกับความรักความทุกข์เกี่ยวกับการงานความทุกข์เกี่ยวกับปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ในโซเชียลของคุณเนี่ยคุณบล็อก คุณบล็อกแล้วก็ไม่โพสต์โซเชียลใดๆแสดงออกนะคะเรื่องราว นะที่พวกเขาอยากรู้ ให้เขาได้เห็นเลยอารมณ์เนี้ยนะคะคือ โซเชียลของคุณไม่มีพลังงานลบเลยนะไม่มีการบ่นไม่มีการพูดถึงความทุกข์ไม่มีการพูดถึงปัญหาการเงิน ไม่มีการพูดถึงคนอื่นๆนะหรือว่าโกรธโมโหหรือว่ามีปัญหากับใครไม่เคยพูดนะเหมือนโซเชียลของคุณมีแต่ในเรื่องของธุรกิจการงานเท่านั้น เขาก็เลยสงสัยนะเขาก็เลยพูดกันว่า ชีวิตของคุณเนี่ย แบบไม่ได้โพสต์โซเชียลไม่ได้ ไม่สามารถจะส่องโซเชียลของคุณได้บางคนก็บอกนะคะก็ไม่เห็นว่าโพสต์โซเชียลเกี่ยวกับความทุกข์หรือว่าปัญหาอะไรเลย เห็นทำแต่งานนะแล้วก็เหมือนกับดูเหมือนมีความสุขดีกับครอบครัว นะคะประมาณเนี้ยที่บอกว่ามีปัญหา กับเพื่อนกับสังคมที่บอกว่ามีปัญหาการเงินที่บอกว่าความรักนะคะ คุณเหงาอะไรเงี้ยนะคะเขาก็เลยพูดว่าเอ้ยมันจริงเหรอนะคะในสิ่งที่เห็นมาคือเห็นคุณมีความสุขดีนะ เห็นคุณดูแบบไม่สนใจใครเลย เห็นคุณก็ยังเป็นคนจิตใจดีนะยิ้มหัวเราะนะแล้วก็ดูแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่น่าเคารพ นะแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่น นะมีกินมีใช้อ่ะนะคือครอบครัวอบอุ่นสมบูรณ์แบบ นะนี่คือสิ่งที่เขาพูดถึงคุณนะคะคือแบบถ้าบอกว่ามีปัญหาอะไรทำไมไม่เห็นจะโพสต์บ่นนะบ่นในเรื่องของความทุกข์บ่นในเรื่องของปัญหาอะไรเลยไม่เห็นเลยส่องแล้วนะ บางคนบางท่านก็บอกว่าฉันไม่เห็นจะส่องได้เลย นะคะแล้วก็ ผู้คนเขาสงสัยอะไร มันก็จะมีบางคนที่แบบ มีความรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ย พยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะปกปิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันเป็นเรื่องส่วนตัว นะคะ แต่ก็คือแบบโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานทำงานอย่างเดียวนะในโซเชียลของคุณหรือว่าการโพสต์โซเชียลของคุณก็มีแต่งานก็มีแต่เงิน นะคะ แล้วในบางเรื่องที่คุณไม่ต้องการที่อยากจะให้ผู้คนรับรู้นะคะ คือความทุกข์แล้วก็ปัญหาบางอย่าง คุณต้องการที่จะเหมือนกับว่า ทำให้ชีวิตของคุณดูแบบ เหมือน balance นะคะ ในเรื่องของการเงินมากกว่า นะการที่จะต้องแบบเอาโซเชียลมาระบายความรู้สึกใดๆนะนี่คือสิ่งที่เขาพูดถึงคุณกันว่า คุณน่าที่จะเป็นคนที่แบบเหมือนโฟกัสงานโฟกัสเงินนะคะ แล้วก็ความทุกข์ปัญหาใด ๆ คือแบบจะไม่มีใครได้เห็นเรื่องราวชีวิตของคุณอีกนะคะ เพราะว่าคุณดูนิ่งมาก คุณดูสนใจแต่เรื่องการเงินมาก คุณไม่ได้สนใจชีวิตของคนอื่นเลยนะคะอดีตที่ทำให้คุณเหมือนกับเจ็บปวดหรือว่าเสียใจ นะคุณเหมือนกับว่าลืมมันไปแล้วนะคุณไม่สนใจอีกแล้ว นะคะนี่คือเรื่องราวที่ผู้คนเขาสงสัยเกี่ยวกับคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ